อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เลอปาริเซียงสื่อฝรั่งเศสรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเตรียมปลดมาริซิโอ โปเชตติโนออกจากตำแหน่งกุนซือ ถึงแม้จะเพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงได้ก็ตาม ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้มีการตกลงกันเรื่องเงินชดเชยเรียบร้อย โดย PSG จะต้องจ่ายให้โปเชตติโนและทีมงาน 15 ล้านยูโร หรือ 540 ล้านบาท เพราะสัญญาของเขายังเหลืออีก1ปี ส่วนคนใหม่ที่จะมาแทนนั้นเลอปาริเซียงรายงานว่า PSG อยากได้เซนาดิน ซีดาน อดีตกุนซือเรอัลมาดริดมาคุมทีมมากที่สุด แต่ซีดานอยากรอรับตำแหน่งเฮดโค้ชทีมชาติฝรั่งเศสต่อจากดิดิเย่ เดชอง หลังจบฟุตบอลโลกมากกว่า ทำให้ต้องเปลี่ยนเป้าหมายไปเป็นแอนโตนิโอ คอนเต้ ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์แทน ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าถ้าคอนเต้จะลาสเปอร์ไป ไก่เดือยทองก็จะดึงโปเชตติโน่กลับไปคุมทีมอีกครั้ง ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดังรายงานว่า เกเลอร์ นาวาสผู้รักษาประตูตัวเก่าของปารีสแซงต์แชร์แมงเตรียมย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ การมาของจารุจิ โดนารุม่าทำให้เกิดการแย่งตำแหน่งมือหนึ่งภายในทีม ทำให้โอกาสไม่ได้เป็นตัวหลักสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในเวทียุโรปที่ส่วนใหญ่เป็นนายทวารอิตาลีที่ลงเฝ้าเสา โดยได้ลงเล่น 5 นัด ส่วนนาวาสลงเล่น 3 นัด ซึ่งเป็นรอบแบ่งกลุ่มทั้งหมด ส่วนในเกมลีกนอกนั้น นอกจาก 4 เกมแรกที่นาวาสลงเฝ้าเสาติดต่อกัน หลังจากนั้นนายทวารชาวคอสตาริกาไม่เคยลงสนามเกิน 2 นัดอีกเลย จากรายงานของโรมาโน่เผยว่านาวาสกำลังพิจารณาเรื่องการย้ายออกทีมหลังจบฤดูกาล แม้ปัจจุบันจะมีสัญญากับทีมจนถึงปี 2024 ก็ตาม โดยหวังว่าจะได้ลงเล่นต่อเนื่องมากกว่านี้ เพราะเจ้าตัวเองก็มองว่าโดนารุม่าจะเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในระยะยาวมากกว่า สำหรับนาวาสเก็บคลีนชีท 48 เกมจากการลงเฝ้าเสา 104 เกมให้กับ PSG นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2019 ล่าสุดก็ลงเฝ้าเสาในเกมที่เสมอลองเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทำให้ทีมการันตีคว้าแชมป์ลีกเอิงเรียบร้อย มากินโยส ปราการหลังของปารีสแซงต์แชร์แมงยืนยันด้วยตัวเองว่าจะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า มากินโยสอยู่กับ PSG ตั้งแต่ปี 2013 หลังย้ายมาจากโรม่าในอิตาลี โดยเป็นกำลังสำคัญของทีมมาโดยตลอด ลงสนามไปแล้วกว่า 359 นัดในทุกรายการ พาทีมกวาดแชมป์มากมาย และเพิ่งคว้าแชมป์ลีกเอิงด้านในฤดูกาลนี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา นรับวัย 27 ตกเป็นข่าวย้ายทีมอยู่เป็นระยะ ล่าสุดเจ้าตัวออกมายืนยันอนาคตของตัวเองว่า ผมไม่ได้คิดเกี่ยวกับการย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมง เรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในแผนของผม หากเป็นไปได้กับการค้าแข้งที่นี่ไปตลอดอาชีพก็ดีสำหรับผมเลย ผมมีความสุขกับชีวิตในปารีส ทั้งนี้สัญญาปัจจุบันของมากินยศกับแปแชร์ยังมีถึงปี 2024 เนย์มาร์วอนแฟนบอลเลิกโห่ทีมตัวเองได้แล้ว หลังฉลองแชมป์ลีกเอิงท่ามกลางเสียงโห่ไล่ของสาวกปารีสแซงต์แชร์แมง ควันหลงการแข่งขันฟุตบอลลีกเอิงประจำฤดูกาล 2021-2022 ซึ่งแปแชร์ทีมจ่าฝูง เปิดปาร์คเดอะแปลงเสมอลองเป็น 1-1 แบ่งกันไปทีมละแต้ม แปแชร์เก็บเพิ่มเป็น 78 คะแนนทิ้งห่างโอลิมปิกมาร์เซย์ 16 คะแนน เพียงพอที่จะการันตีคว้าแชมป์ลีกเอิงสมัยที่ 10 เป็นที่เรียบร้อย หลังจบการแข่งขันเนย์มาร์กองหน้าทีมชาติบราซิล ออกมาโต้กลับแฟนแปแชร์ที่ส่งเสียงโห่ใส่นักเตะทีมตัวเอง เนื่องจากทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจในฤดูกาลนี้ โดยเขาขอให้แฟนบอลหยุดได้แล้ว เพราะเขาจะอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไปอีก 3 ปี เนย์มาร์กล่าวว่า ผมมีความสุขมากๆที่คว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จ มันเป็นฤดูกาลที่ยาวนานและยากลำบากมาก แต่เราก็สามารถคว้าแชมป์ได้ มันสำคัญมากสำหรับเรา ผมขอร้องให้แฟนบอลเลิกตะโกนโห่ร้องใส่นักเตะทีมตัวเองสักที ถ้าไม่หยุดคุณจะต้องเหนื่อยมากแน่ๆ เพราะผมยังมีสัญญาเหลือที่นี่อีก 3 ปี พวกคุณมี 2 ทางเลือกคือเลิกโห่ หรือไม่ก็สูดหายใจเข้าลึกๆ เพื่อเอาอากาศเข้าปอดเยอะๆ อย่างไรก็ตามแฟนบอลแปแชร์ก็ยังคงไม่พอใจกับผลงานของทีมในฤดูกาลนี้ และการตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยการพ่ายให้กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริด 2-3 โดยก่อนจบเกม แฟนบอลบางส่วนเดินออกจากสนาม ปล่อยให้นักเตะและทีมปารีสแซงต์แชร์แมงฉลองแชมป์ท่ามกลางเสียงโห่จากทีมแฟนบอลตัวเอง